Welcome to our love. Welcome to our car. Welcome to HappyBenz, Happy Time, Happy Drive. Are you ready? HappyBenz, HappyBenz. I love, I love, I love HappyBenz. I love, I love, I love HappyBenz. I love, I love, I love HappyBenz. I love, I love. Let's roll.
สวัสดีครับชาวสมาชิก Happy Benz ทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามช่อง YouTube วันนี้เราจะไปงาน กินกาแฟตอนเช้านะครับของ VW ก็คือของโฟล์คครับ อันนี้ส่วนมากจะเป็นเป็นโฟล์คแบบ Gen หนึ่งนะคือเป็นตัวรุ่นเก่านะครับ อ่าแต่ก็สวยมาก และราคาตอนนี้ up ขึ้นสมัยก่อนผมเคยใช้ใช้ตัวนี้อยู่นะ ก็คือเป็น หนึ่งเก้าหกเจ็ด แล้วก็เป็นสีฟ้าเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูมันสวยนะครับ ตอนนี้วันนี้เราก็เลยเอาตัว New Beetle ของเราไปนะครับไป แต่จริงๆมันไม่ไม่ได้เรียก New Beetle แต่เมืองนอกมัน search คำว่าใช้คำว่า New Beetle คือตัวตัวใหม่กว่านี้นะ แต่ไอตัวที่ผมใช้อะมันเรียก Beetle ธรรมดาอันนี้ออกตั้งแต่ปี สองพัน สองพัน นิดๆอ่ะเออแล้วก็จนกระทั่งจบที่ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบเอ็ด ก็คือโฉมสุดท้ายที่ผมขับอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมรถสวยๆกันนะครับ เจอกันครับ อันนี้เขาก็นัดกันที่ซอยสุขุมวิทหกสิบหกนะครับ เอ้ยมีไฟด้วย จุดหกสิบหกยังไม่ถึง ทำไฟซะด้วย น่าจะใช่ ปึ๊บปึ๊บเข้าไปดูหกหกคอเทรสตรงนี้ครับ ร้านอยู่ตรงนี้หกหกคอสเทส โอเพน ทูซัน บ้านฟาร์มสุข ให้เขาถอยกัน มีเห็นตู้คันหนึ่งละ ก็เยอะอยู่นะเยอะพอควรอยู่ ปึ๊บโอ้โหมีแต่รถเก่าเราใหม่อยู่คันเดียว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ครับ คันนี้ เบโต้อย่างสวย โอเคโอเคเจอคุณแชมป์ละคุณแชมป์ แชมป์ คุณจะพ้นไหมนี่ จอดยากอีกนะเนี่ย จุบจุบจุบ หลบมุมเลย โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเจอกันนะครับ ดูรถเราก่อนครับ คันนี้ น่าจะรถพี่เอแน่เลย น่าจะใช่ดันสกอย ใส่เวคโร ปีอันนี้เป็นปีหนึ่งเก้าหกใส่ เกตฟอร์สเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้เคยแข่งที่สนามพีระมาแล้ว แล้วก็ลงสนามแดกมาเยอะ วันนี้ใส่เครื่องเดิมๆให้ลูกชายการใช้งานนะครับ อันนี้ใส่ลูก นี่ก็สวย แต่ละคัน อันนี้รถคุณแจ็คน่าจะรถคุณแจ็ค ครับ
ดูดิเนี่ยอย่างที่ต้องเป็นก็ตีอย่างนี้ก็อย่าง มันจะประหลาดประหลาด
พี่เอสวัสดีครับพี่ต๋อมสวัสดีครับ
เอา เอาถูกต้องมาไงเนี่ย
เอาวิเทิร์นนิววิเทิร์นมาพี่ ใช่ใช่เดี๋ยวไปปั้นอีกคันนะพี่
เอาอีกเหรอ
มีมีมีเก็บไว้อยู่
มีอะไร
อย่าบอกเดี๋ยวเขาค่อยมาบอก แจ็ค
ก็หลุยหลุยก็บอกเป็นบ้านหนู
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ไม่เจอนาน
เป็นบ้านหนู
นี่เป็นล้อเทเลโฟนเนี่ยรถคุณแชมป์ อันนี้รถพี่เอมาอีกคัน อันนี้ก็ New Beetle นะครับ อันนี้เป็นคาบิวคู่แต่ไม่รู้เครื่องเท่าไหร่นะครับมันต้องดูซีซีจากลูกสูบ อ่า ตัว น่าจะเป็นเวปเปอร์นะตัวนี้ นี่เป็นเป็นเจ้าตาตั้งตั้งอันนี้เขาเรียกสไตล์เยอรมันลุกใส่ ล้อตัว ตัวไม่ได้โทรโฟนเขาเรียกอะไรนะอ่า มันชื่อไม่ได้แล้ว ใส่ในพวกเก้าหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยคาเรล่าอันนี้สวย อันนี้ก็สวยนะครับ อันนี้เป็นจอไข่ ใส่ล้อ บี อาร์ เอ็ม บี อาร์ เอ็ม Fat โฟร์ คือ บี อาร์ เอ็ม เนี่ยมันต้องดูนี่นะครับมันดูฝาอย่างเดียวไม่ได้นะ อันนี้เป็นงานใหม่ Fat โฟร์ งานใหม่ที่มันจะมีจุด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 ที่เขารีมาใหม่นะครับตัวเก่ามันจะไม่มีรูจุด ครับแล้วก็ไม่มี วี ไอ เอ เจ แอล แบบมาตรฐานรับรอง จอไข่ตัดลุกสวยเลย จอไข่ผ่าด้วย แล้วก็ไฟท้ายรูปหัวใจจอทับทิมสวยครับ พวงมาลัยซ้าย จอไข่มีไฟกระดก นี่เยอรมันลุกไว้ก่อนผมก็แต่งเยอรมันลุกนะ อันนี้ปีเจ็ดกว่าธรรมดา อันนี้ฟาสแบ็ก ไทยสาม อันนี้เปิดประทุนหายากนะเปิดประทุน อันนี้ก็สวยนะครับนี่แต่ผมชอบคันนี้มากเลย เอาไว้ใช้งาน แต่งสวยเลยครับ รถแบรนด์โฟกัส ฝากระโปรง อ๋อไม่ใช่เคปล่า นะครับเป็นชุมนุมแก๊งนะครับว่างๆก็เราก็มาดูกันนะครับเดี๋ยวไว้ผมพามาอีก เริ่มกลับกันแล้วครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะ กลับกันนะครับ คุยกันเมาส์มอยลืมถ่ายเลยนะครับ เจอเพื่อนเก่าๆด้วย อ่า ถ้าเกิดว่ายังไงนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะถ่ายคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
Welcome to our love. Welcome to our car. Welcome to HappyBenz, Happy Time, Happy Drive. Are you ready? HappyBenz, HappyBenz. Happy Benz. Happy Benz. Happy Benz. Let's roll. Welcome to our love. Welcome to our car. Welcome to HappyBenz, Happy Time, Happy Drive. Are you ready? HappyBenz, HappyBenz. Happy Benz. Happy Benz. Happy Benz. Let's roll. Welcome to our love. Welcome to our car. Welcome to HappyBenz, Happy Time, Happy Drive. Are you ready? HappyBenz, HappyBenz. Happy Benz. Happy Benz. Happy Benz.